แม่วะ น้องเออน้องนัดปีตีแปดตีแปดเจอกันหน้าแมคโครนี่ยันก็ไปตีสิบสองแล้วน้องยังไม่มาเลย โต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 ปันนี้ต้องโตตั้ง ฮัลโหลน้อง น้องอยู่ไหนอะ ฮะน้องอยู่หน้าแมคโคร แล้วน้องนัดปีปีมารอน้องที่หน้าแมคโครแล้วนี่ปีมารอน้องอยู่หน้าแมคโครนี่ น้องอยู่หน้าแมคโครกัน ฮะอยู่ตรงไหนเหรอ อยู่ไหนแล้วนี่ปีอยู่หน้าแมคโครนี่น้องไม่เห็นน้องนี่ปีนี่ปีมาตั้งแต่ตีแปดหัวเจ้านู่นน้อง นี่ตีสิบสองแล้วปียังไม่เห็นน้องเลย ฮ่าแต่ปีนี้ข้าวก็ไม่ได้กินตีรอน้องอยู่ว่าข้าวไปกินข้าวกันในแมคโคร ปีก็มารอตามนัดหน้าแมคโครเนี่ยที่น้องนัดนี่แหละน้อง